ส่วนใหญ่แล้วคุณครูอาจจะต้องมาปรับเรื่องแผนการจัดประสบการณ์ แผนการจัดการเรียนรู้นะคะ โดยการที่เด็กเหล่านี้ค่ะจะเรียนรู้จากของจริง หรือเขาเรียกว่ารูปธรรมเนี่ยค่ะได้ดี อายุสมองของเด็กกลุ่มนี้ค่ะก็ก็ค่อนข้างที่จะต้องลดลงมานะคะ เวลาเราสอนเนื้อหาที่ยากๆของชั้นที่เขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าอายุตัวเขาอยู่ปสองเงี้ยค่ะ แต่อายุสมองเขาอาจจะต้องลดลงมาหน่อย ถ้าซับซ้อนเนี่ยเขาจะทำไม่ได้ พอเขาทำไม่ได้เขาก็จะไม่มีความสุขในในการมาโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เล่าย้อนไปนิดนึงนะคะว่าเวลาเรารับเด็กเข้ามาในโรงเรียนนะคะ มันจะมีสองส่วนด้วยกัน คือเด็กที่มีใบรับรองแพทย์มาแล้ว ถ้าเด็กที่มีใบรับรองแพทย์มาเนี่ย คุณครูเขาจะต้องนำมาทำเป็นแผน ไอ อี พี ให้เขาอะค่ะ มันเหมือนกับปรับหลักสูตรเลยค่ะ ปรับหลักสูตรให้รู้ว่าน้องคนเนี้ย สมมุติว่าชื่อน้องกอเนี่ย น้องกอควรจะเรียนแบบไหน ส่วนถ้า ลักษณะแบบ